สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มาเจอกับแอดดิวอีกครั้งนะครับวันนี้เรามาอัปเดต เกี่ยวกับข่าวคราวนะครับ แม่ดราม่าไม่จบนะครับแล้วก็ล่าสุด บอสนุของเราเดือดอีกแล้วนะแล้วก็บอสนุของเราเองเนี่ยเขารักนกพงศกรมากๆอย่างที่เราชาวเสียงวิหก เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ติดตามจริงๆกันนะครับจะรู้ว่า แม่นุของเราเนี่ยรัก ลูกนกมากๆนะครับแล้วก็รักมากๆเลยกับผู้ชายคนนี้นะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วอันนี้คือบอสนุบอสนุเขาโพสต์นะครับว่าอวตารที่ว่านกพงศกรมีเมียคือใคร ฮ่าฮ่าหัวเราะนะครับมึงเจอกูพวกอวตารทั้งหลายต่อไป เตรียมตัวมึงสิบินมากูก็ยิงตกได้ต่อไปนี้นะอีเทาสันดาน ดอก ฮ่าฮ่าฮ่า หัวเราะ นะก็เป็นอ่า อะไรที่ดราม่านิดหนึ่งแต่ว่าอุ๊ย ยังไงดีครับ แบบนี้แหละเขาบอกว่า คนสีดังนะ มันมีมารมาผจญก็ต้องสู้ๆต่อไปนะครับอาจจะมีพวกดิสเครดิตแล้วก็พวกคอยที่จะทำลายองค์กรซึ่งมันแบบเกิดขึ้นบ่อยมากๆในทุกองค์กรไม่ใช่แค่หมอลำเสียงวิหกหมอลำนี้วงเดียวนะแต่มันเกิดขึ้นแทบทุกองค์กรนะครับ อ่าเดี๋ยวรอรถผ่านไปก่อน เสียงดังมากๆเลยนะครับ จัดให้หนักเลยย่านุอันนี้จากแฟนคลับเลยนะครับจะให้หนักเลยย่านะ อย่าลืมอีกคนที่มันชอบเข้ามาตามจิกน้องดนตลอดนะบอสนะก็คือมีหลายคนเลยกับศิลปินที่โดนแบบนี้ก็คือน้องดนแล้วก็คนอื่นๆอีก หลายท่านเลยที่โดนเกี่ยวกับพวกอ่า คนที่เป็นอวตารมาทำลายนะเราไม่อยากจะใช้คำว่าอวตารนะครับเพราะว่าคำว่าอวตารเนี่ยบางท่านที่เขาปรารถนาดีประสงค์ดีที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ดีแล้วก็เข้ามาแบบว่า ให้การสนับสนุนที่ดีบางคนเขาไม่ออกหน้าออกตาก็เป็น user ที่ไม่มีหน้าก็มีนะครับเราไม่ได้เหมารวมนะแต่ว่าคนบางกลุ่มที่ไม่มีหน้าเลยอ่ะนะทำรูปปลอมออกมาแล้วก็มาตกแต่งทำลายศิลปินเนี่ยคือแบบไม่โอเคนะครับ อันนี้ต้องจัดให้หนักนะจัดให้หนักเลยแล้วก็เอาให้มันเบากระเป๋าเลยขย่านุคนแบบนี้ปล่อยไว้ยิ่งได้ใจค่ะเพราะมันคิดว่าเราบอกกล้าทำเอาให้มันเข็ดกระเป๋าเบาไปเลยนั่นก็หมายความว่า ขึ้นศาลเท่านั้นนะเรื่องแบบนี้นะครับ ถูกฟ้องเป็นเงินสดดีที่สุดจัดการเลยจ้าอย่าปล่อยให้ลอยนวลมิฉะนั้นมันซิมากัดเฮาอีกนะก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแต่เมื่อมันเกิดไปแล้วเนี่ยทำยังไงอะ ทำยังไงดีครับก็คือเราก็ต้องปล่อยวางถูกไหมปล่อยวางเพื่อที่จะได้รู้ว่าอย่ามาเล่นกับเสียงวิหกของเราเสียงวิหกของเราไม่แลกครับ ไม่แลกแต่ถ้ามันบ่อยมันบ่อยมันบ่อยมันซ้ำก็ต้องจัดไปเลยนะครับบอสนุอย่าให้ ปล่อยไปได้นะคนพวกนี้นะครับนะจัดให้หนักเอาให้มันดังเลยนะครับ จัดให้หนักจะคอยดูหนังหน้ามันตอนขึ้นศาลจะปากกล้าขาสั่นหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ เอฟ ซี เขาเอาจริงนะ เอฟ ซี เนี่ยเขาเดือดกับบอสนุอีกนะรู้หรือเปล่า <laughs> นะครับ เราก็มาบอกต่อๆกันนะ ก็คือเขามาสร้างกระแสให้เสียงวิหก ดีแล้วกันคิดในแง่บวกนะครับ ยังไงก็ <laughs> คิดในแง่บวกไปแล้วกัน เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะ รู้สึกว่าดราม่าช่วงนี้จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ยังไงก็คิดบวกดีที่สุด อยากให้แฟนคลับ move on แล้วก็มองแต่เรื่องดีๆของเสียงวิหกเดี๋ยวช่วงหน้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับข่าวคราวเกี่ยวกับงานของเสียงวิหกจะมาบอกต่อกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ